บ้านตุ๊กตา idari สวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นงาน How to เนาะ How to อะไร How to ปกหนังสือ ปกการ์ตูนจิ๋วๆที่ซื้อไปจากป้านุชนะคะ เนื่องจากว่าป้านุชทำไม่ทันแล้ว แล้วก็ปริ้นปกพวกนี้เอาไว้เยอะมากๆ บอกเลยเป็นหมื่นๆเล่มเลยค่ะ เป็นหมื่นๆเล่มจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบ่งขายให้ไปทำกันเองสำหรับบ้านที่ชอบทำนะคะ ปกละบาทเดียว ปริ้นสีอาร์ตมันสวยงามมากๆนะคะ คมชัดสุดๆ มี2ขนาดแค่นั้นนะ มีแค่ อะไรนะ 1/8 นะคะ 1/8 แล้วก็ 1/12 ปนุชจะเขียนเอาไว้ข้างหลังให้นะ ไหนแล้วล่ะอันที่เขียน อันนี้นะคะ 1/12 นะคะ ว่า sharp ไหน sharp 1 2 3 4 sharp ไหนคืออะไร เดี๋ยวปนุชจะแนะนำให้ก่อนว่าเหมือน sharp 1แพ็ค1นะคะ ก็คือจะเป็นปกโคนันล้วนๆ เล่มที่1ถึง50 1แพ็คจะมี50ปกนะคะ 50ปกก็แพ็คละ50บาท แล้วก็ sharp 2แพ็ค sharp 2ก็คือจะเป็นโคนันเล่ม51ถึง95 เล่มพิเศษ แล้วก็คละไปอีกให้ครบ50นะคะ คละไปอีก5เล่มเป็นการ์ตูนนะคะ หรือว่าเป็นนิยาย เป็นหมวดอื่นๆ แพ็ค sharp 3คืออะไร แพ็ค sharp 3ก็จะเป็นโดเรมอนนะคะ เล่ม1ถึง30 หน้าปกไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ถ้าใครติดตามป้านุชอยู่จะรู้ว่าปกการ์ตูนป้านุชสวยสมจริง เพราะย่อมาจากของจริงจริงๆ ยศสึบะเล่ม1ถึง12 ปกหน้าปกหลังไม่ซ้ำกันเลยนะคะ แล้วก็คละไปอีก8เล่มจะเป็นมานีมานะธรรมะอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ไม่ซ้ำก็เล่มที่คละจะไม่ซ้ำกับ sharp 1 sharp 2นะคะ และ sharp สุดท้ายก็คือจะเป็น sharp 4 sharp 4นี้จะเป็นคละหมวดหมู่นะคะ จะเป็นนิยายธรรมะ ธุรกิจ การ์ตูนธรรมะ การ์ตูนวาย พวกนี้ค่ะ คละกันไป 50 เล่มเหมือนกัน sharp 4ก็จะไม่ซ้ำกับ 1 2 3 เช่นกันนะคะ โอเคเนาะ ทีนี้พอได้ไปแล้ว ป้านุชขาได้ไปแล้วทำยังไง มาดูกันคลิปอาจจะยาวหน่อยนะคะ ใครไม่ชอบเวิร์นเวิร์กก็ ข้ามๆตอนแรกไปเนาะ ถ้าได้ไปแล้วนะคะ จะเป็นปกเล็กๆแบบนี้ นะคะ จากนั้นก็ให้พับ นะคะ พับตามรอยที่ป้านุชมีให้เนี่ยค่ะ พับ นะคะ พับง่ายไม่ยากเลย ป้านุชบอกให้ เพราะว่าป้านุชกรีดแนวเอาไว้ให้แล้วด้วยนะคะ กรีดแนวบางๆ เพราะถ้ากรีดแรงมากเนี่ยมันจะขาด ก็จะกรีดแนวบางๆไว้ให้นะคะ เนี่ยพับ เนาะ โอเค พับ สมมุติว่าพับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย ได้อย่างนี้ แล้วก็ให้ใช้กาว แนะนำว่าให้ใช้กาวยูฮูเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากาวลาเท็กซ์อะค่ะ มันจะมีส่วนผสมของน้ำด้วย ทีนี้มันจะทำให้กระดาษอะค่ะเปื่อย แล้วก็พอง เราจะเห็นว่างานหนังสือของบางคนที่ทำ เวลาเอามาแล้วมันจะเป็นรอน เป็นคลื่นนะคะ นั่นคือเขาใช้กาวลาเท็กซ์ที่มีส่วนผสมของน้ำ แต่ถ้าบ้านไหนมีกาวลาเท็กซ์สูตรที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำก็ใช้ได้เหมือนกันเนี่ยค่ะ พอพับเสร็จปุ๊บก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ 1/8 อันนี้ก็คือเล่มเสียนะคะ ป้านุชตัดผิด <laughs> มีเยอะเลยนะที่ตัดผิด มา ทีนี้เรามาดูกันนะคะ จากนั้นก็ให้ใช้กระดาษชานอ้อย ความหนา พอดีกับสันปกเรา เห็นไหมคะ ใช้กระดาษชานอ้อยนะ หรือถ้าใครไม่มี ป้านุชขาหนูไม่มีชานอ้อยเลย แต่ที่บ้านมีกระดาษขาวเทา กระดาษขาวเทาหรือกระดาษแข็ง กระดาษขาวเทากระดาษแข็งทั่วๆไปเนี่ยค่ะ กล่องคอนเฟก กล่องขนมใช้ได้หมดเลยนะคะ ก็เอามาตัด ตัดแบบไหน ตัดเส้นยาวก่อนนะคะ ให้มีความ เนี่ยค่ะ สูงเท่ากับหนังสือที่เราจะใช้ต่ำกว่าเล็กน้อย ต่ำกว่าประมาณมิลนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเข้าปกแล้วเนี่ยจะสวยงามเนาะ จากนั้นก็ซ้อน ตัดแล้วก็ซ้อนกัน ตัดซ้อนๆกันประมาณ3ทบ หรือขึ้นอยู่กับความหนาของกระดาษที่เพื่อนๆมีนะคะ โอเค จากนั้นก็มาเข้าปกกัน วิธีเข้าปกก็ง่ายมาก ให้ใช้กาวยูฮูเหมือนเดิม ทาเลยค่ะ ทาไม่ต้องฉ่ำเกินนะคะ ทาแค่เนี้ย แล้วก็วางปกลงไปให้ตรงกับแนวเส้น งานละเอียดอ่อนนะคะ ขอบ้านที่ว่าแบบมีใจรักที่จะทำเนาะ หรือว่าชอบงานฝีมือจริงๆก็เอาไปทำได้นะคะ ใช้ไม้บรรทัดดันสันกลางแล้วก็จับ แน่ เห็นไหมคะ เรียบร้อยสวยงามมากๆเลยออกมาแล้ว โคนันเล่มจิ๋วของเรานะคะ มาดูอันเล็ก ทากาว จากนั้นก็ปกหนังสือวาง ทาบเข้าไป ใช้ไม้บรรทัดช่วย น่า เรียบร้อย เห็นไหมคะ สวยงามก็จะได้หนังสือแบบปิด ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราเล่นนะคะ ก็จะใช้หนังสือแบบปิดอย่างนี้แหละเล่นกันใช่ไหม ไม่ค่อยใช้แบบเปิดเท่าไหร่ จริงๆป้านุชทำแบบเปิดขายด้วย ข้างในจะเป็นเนื้อหาของแต่ละหมวดหมู่เลย แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ว่างทำแล้วนะคะ นี่ขนาด 1/8 กับ 1/12 นะ 2 ขนาดเทียบกันให้ดู ประมาณนี้เลย <laughs> ไปทำเล่นกันนะคะ ขอให้ทำของจิ๋วๆเล่นกันอย่างมีความสุข อ้อ ทริคเล็กๆอีกนิดนึงค่ะ มือเปียก หรือว่าเหงื่อออก หรือว่าอะไรเนี่ย เวลาโดนน้ำกระดาษพวกนี้จะลอกนะคะ เพราะป้านุชไม่ได้ติดเทปใส ก็คือไม่ได้ติดเทปใสไม่ได้ติดเทปมันวาวให้นะคะ เพราะว่าการติดเทปใสหรือเทปมันวาวต้องใช้เทคนิคพิเศษในการเข้าเล่มไม่งั้นมันจะเพเยอมันจะอ้านะคะ ทีนี้ก็ให้ทำเล่นกันง่ายๆโดยที่ไม่ได้ติดเทปใสแต่ถ้าบ้านใครอยากจะติดเทปใสเดี๋ยวป้านุชแนะนำให้ได้ปกไปแบบนี้เนาะ แล้วก็ ใช้สกอตเทปนะคะ ขอสกอตเทปที่มีคุณภาพหน่อย 3M เนาะ 3M ต้องเข้าแล้ว <laughs> ใช่ไหม 3M ต้องเข้าแล้วหรือเปล่าเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็แปะลงไป เห็นไหมคะ แปะลงไป จากนั้นก็ไดคัตออกมาเป็นเล่ม โอ๊ยตายสั่นสะเทือน ป้านุชรุนแรงจังเลย สั่นสะเทือน จากนั้นก็จะไดคัตออกมานะคะ สมมุติบ้านที่ชอบแบบว่าปกหนังสือ อะไรนะ ถ้าสมัยป้านุชเขาจะเรียกว่าห่อพลาสติกใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหนอนหนังสือหรือคนที่รักหนังสือนะคะ จะใช้ แต่ป้านุชไม่ได้ใช้เทปนะคะ ตอนที่ทำขายจะใช้เป็นสติกเกอร์ PVC นะคะ เพราะว่าสกอตเทปนานวันเข้าเนี่ย มันจะร่อน มันจะเหลืองแล้วก็ร่อนนะคะ แต่สำหรับบ้านที่เอาไปทำเล่นแล้วไม่อยากจะลงทุนซื้อ PVC ใดๆ พลาสติก สติกเกอร์ PVC ใดๆทั้งสิ้นก็ใช้สกอตเทปทำเล่นได้ แต่นั่นแหละค่ะ เหมือนที่ป้านุชพูดว่านานวันเข้า นานวันเข้าสกอตเทปพวกนี้อะค่ะ ต่อให้ยี่ห้อดีแค่ไหนมันก็จะกรอบ กรอบแล้วก็เปราะนะคะ ไม่มียี่ห้อไหนที่จะทนได้เลย เพราะว่ามันเป็นพลาสติกแบบบาง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ปกหนังสือที่มันแวว แล้วก็ทนต่อน้ำ หนังสือที่ป้านุชทำขายทุกเล่มนะคะ เคลือบด้วยพลาสติก PVC ทุกเล่ม ทุกเล่มนะ ย้ำว่าทุกเล่มแบบปิดแบบเปิดทุกเล่มที่ป้านุชทำขายที่ผ่านมา บ้านไหนไม่ชอบที่จะทำเองว่าป้านุชขาหนูไม่มีฝีมือทางด้านนี้เลย หนูขอซื้อป้านุชได้ไหมคะ จริงๆก็ได้นะ แต่ว่าต้องรอป้านุชว่างๆ แล้วก็ทำให้ ถ้าบ้านไหนรอได้ไม่รีบร้อน ไม่แบบว่ารีบเล่นนะคะ เนี่ยมีหลายบ้านนะ สั่งป้านุชไว้ข้ามปีแล้ว เราก็ได้เล่น <laughs> เพราะว่ามันมีงานอื่นที่แทรกๆเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเนี่ยค่ะ ถ้าแบบนี้เราก็จะได้หนังสือที่แวววาวเห็นไหมคะ โอเคเรียบร้อย ก็เหมือนกันก็ เข้าเล่มเหมือนกันเลย ทาเหมือนกันเลย ทากาว เราทำให้ดูนะ แต่นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็น PVC อันนี้เป็นสกอตเทปเนาะ ป้านุชเลยใช้กาวยูหู ถ้าเป็น PVC ป้านุชจะใช้กาวอีกแบบนึงนะคะ เพราะว่า PVC เนี่ยมันจะไม่ติด ต้องใช้กาวที่ติดกับ PVC ด้วย เวลาเราติดตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ติด พอไม่ติดปุ๊บ หนังสือเราจะเพเยออยู่แบบนี้นะคะ เนี่ย อนาคตมันจะเพเยออยู่แบบนี้ตลอดไปเลย ทีนี้ตรงนี้เราก็จะต้องใช้กาวที่ติด PVC นะคะ นี่ป้านุชก็ไม่เคยทำกับสกอตเทปเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครั้งแรกที่ทำกับสกอตเทป เพราะว่าอยากจะให้ ทุกๆบ้านไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเป็นสกอตเทป ถ้าเราแปะสกอตเทปตรงปลายปกมันจะเผยอ เห็นไหมคะ ปลายปกมันจะเผยอนิดนึง แต่ก็ได้ moment ของอารมณ์แบบว่าหนังสือมีปกในอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็ลองดูนะคะ trick เล็กๆน้อยๆให้ไปทำเล่นกันนี่ เวลาวางก็จะได้ moment แบบว่าหนังสืออ้าๆหน่อย <laughs> ใช่ไหม ดีไหม ดีหรือไม่ดี <laughs> โอเค สองไซส์นะคะ ฝากอุดหนุนด้วยสำหรับบ้านที่ชอบทำ แล้วก็รักในการทำนะคะ ปกละบาทเดียวเอง คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆ ค่าหมึกพิมพ์ ก็คุ้มแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียค่าหมึกพิมพ์ไปพิมพ์นะคะ ไปทำเล่นๆขำๆ สนุกๆกัน บ้านที่พอมีเวลา โอเค ฝากผลงานของป้านุชด้วย ขอให้มีความสุขและสนุกในกับการทำงานเล่นเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่อุดหนุน ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบายค่ะ